สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคน เรามาผัดสปาเกตตี้กัน เป็นสปาเกตตี้ใส่กระเพรานะคะ ผัดกระเพรากุ้งใส่เส้นสปาเกตตี้นั่นเอง แต่ว่าปาจะทำสิ่งนี้ก่อน สิ่งนี้คืออะไร เดี๋ยวไปหยิบปลามาก่อน ทอดปลา ปลาแห้งทอดไว้กินเคียงกับ ตำมะม่วงนะคะ แล้วก็จะ เอาไว้ทำน้ำพริกด้วยเป็นปลา ชิงชัง ปลาชิงชางนะ ไม่รู้มันออกเสียงยังไงเนาะเวลาเราอ่านตัวหนังสืออะไรเงี้ย แล้วก็เวลาได้ยินเสียงคนพูดเนี่ยเขาก็จะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ ตั้งกล้องก่อน หม้อก็จะสูงกว่ากล้องนะ ใช้หม้อนี้นะใส่น้ำมัน นิดหน่อย พอให้มันร้อนให้มันคั่วปลาได้ทั่วนะ เช้ามากนะ7 โมงเช้า อันนี้อย่างเร็วนะคะ คั่วให้น้ำมันทั่วถึง ไฟร้อนมาก ทานกาเลยค่ะ โหใส่เสื้อมีป้าย เสื้อแฟน พอดีเลยคั่วนี้เสร็จก็ได้อาบน้ำสระผม ถ้าไม่มีน้ำมันเนี่ยมันก็จะแห้งมันก็จะไม่อร่อยเนาะ ต้องใส่น้ำมันสักหน่อย ให้มัน รับความร้อนได้ดี ที่จริงกินดิบก็ได้นะแต่ว่าฆ่าเชื้อโรคเนาะ เอาละ ร้อน อาจจะปิ้งผักนะ ปิ้งผักไทย ผักพายบ้านเราอ่ะ ปลูกกินเองนะ แต่ที่นี่ก็นะ ซื้อ เป็นธรรมดา เดี๋ยวให้มันอ่อนก่อนถึงจะพับ เลยเหล็กปิ้งแล้วค่ะ อ่อนแล้วก็พับได้ มันจะได้สุกทั่วถึงนะ ผักโปรดเลยนะคะเนี่ย อยู่บ้านกินบ่อึดเลยค่ะ พ่อปลูกไว้ให้ ใหญ่บ่ทันเพิ่นละค่ะ กินดี ชอบกินผักที่ปลูกเอง ว้าว สวยงาม ออก หลุดออก หลุดออก เบิ่งเด้อค่ะ สิ่งนี้ อันนี้เป็นรางจืดนะคะ เอามาจากเมืองไทย แล้วก็อันนี้ก็ยังดีๆ อยู่เลย ไม้ตักข้าวของมันนะ ควันออกปาก หนาว อากาศเย็นแล้วนะ แต่ว่ายืนตรงไฟมันอุ่น เมื่อวานปาไปทำงาน กลับมาบ้าน เห็นสิ่งนี้ แล้วก็ตะเกียบหลายอัน แล้วก็ไม้เสียบบาร์บีคิว อยู่บนเตาผิงนะคะ ถ้าอยู่บนเตาผิงเลยก็คือความหมายก็คือเหมือนจะเผาไฟไปเนี่ย อันนี้รางจืดมีอันเดียวนะคะ รางจืดแก้แพ้แก้พิษ แฟนเก็บบ้านเก็บครัว คนหนึ่งทิ้งคนหนึ่งก็เก็บกลับมานะ เดี๋ยวเขาตื่นมาต้องเคลียร์แล้ว ไม่ได้นะ จะทิ้งสิ่งนี้ไม่ได้นะ เขาไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร แต่ว่าไม้ตักข้าวอะ ที่เป็นตัวไม้อะ มันใช้ดี ไม่รู้เขาจะทิ้งทำไม เขาอยากจะเคลียร์บ้านเข้าใจอยู่ แต่ว่าบางอย่างมันยังใช้ได้เนาะทุกคน แล้วปาเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ทิ้งของ ปาใช้ของแบบมีคุณค่า รู้ค่า ได้แล้วมั้งเนี่ย ว้าว ไม่ไหม้หน่อยก็จะหอม น้ำมันหกใส่เสื้อแล้ว ข้างกระทะเล็กค่ะ มา คนอยู่ที่นี่เป็นกุ๊กได้เลยนะ ทำอาหารแบบ ได้เก่งอะ กาแฟ ขาดไม่ได้ อากาศเย็นๆแบบนี้ต้องดื่มกาแฟ หญิงไทยชายไทยมาอยู่ต่างแดนเนี่ยทำอาหารเก่งกันแทบทุกคนนะ ถ้าคนที่ไม่เก่งก็ต้องหาแฟนที่ทำอาหารเก่ง อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบลักษณะผัดขี้เมานะคะ เครื่องมันนี่ก็จะเป็นแบบผัดขี้เมาเลย ก็ใช้พริกไทยดำนะคะ original ก็คือจะเป็นพริกไทยสด แต่พริกไทยสดเนี่ย เวลาซื้อมา มันจะไม่ได้ถูกใช้หมด แล้วมันก็จะไม่ได้ ปาไม่ชอบรสชาติพริกไทยสดเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับพริกไทยดำ กินได้แต่ไม่ค่อยชอบนะ นี่ พริกสด กระเทียม มีข้าวโพดอ่อนอยู่อันนึง โอ้ กระเด็น ว้าว หอม หอมแล้วนะ กุ้งเด้งๆ <laughs> กุ้งใสมากอะ อันนี้เป็นเส้น ชิมให้เส้นนุ่มแบบอย่างที่เราต้องการนะ ที่จริงหนาวนะคะ เวลาไปยืนอยู่กับไฟเนี่ย มันก็จะอุ่นเนาะ อาหารของวันนี้นะคะ อาหารทั้งวันใครจะกินก็ได้ กุ๊กอยากทำนะคะ กุ๊กประจำบ้าน เมื่อกี้ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปนะคะ รสชาติเนี่ยมันจะเข้มข้นมากนะคะ พริกไทย พริกเขียวนี่ก็เผ็ดนะคะ เป็นพริกเผ็ด ใส่ทั้งเม็ดเลย กระเพรานี่บางคนไม่ชอบทั้งใบนะคะ ชอบเป็นแบบสับสับสับนะคะ แต่ปาชอบเป็นใบ กระเพรานี่ซื้อมาก็เก็บไว้ได้ กินสองครั้งอ่ะ มันถึงแบบไม่เสียทิ้ง ไม่งั้นมันก็จะมักจะเสียทิ้งนะ กระเพราโหระพา เราเหยาะน้ำลงไปได้นะคะ เพื่อความนุ่มของเส้น เส้นจะได้นุ่มและฉ่ำ นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ยกลง เดี๋ยวกุ้งจะแข็งเกินไป กุ้งจะไม่เด้งนะคะ โน่นกระทะอีกอัน ครัวนอกบ้านปะ ผัดเสร็จแล้วมากินอาหารตัวเองทีนี้ อาหารนั้นเอาไว้ให้ลูกหรือเนี่ย แต่แฟนไม่กินช่วงนี้ แฟนเขาไม่กินอาหารที่เป็นเส้นเป็นแป้งนะ โลคาร์บ อาหารตัวเองเช้านี้ก็คือตำมะม่วง เปรี้ยวมากนะคะทุกคน เปรี้ยวขนาดว่าต้องใส่เครื่องปรุงเยอะ ใส่แล้วก็ใส่อีก ใส่แล้วก็ใส่อีก เพราะว่ามัน รสชาติมันบ่ได้นะคะ มันเปรี้ยวหลาย เราต้องเอาเครื่องปรุงกลบเนาะ ซึ่งมันก็เนาะ เครื่องปรุงก็คือโซเดียม เฮ็ดปิ้งข้าวจี่ค่ะ ให้ลูกสาวปั้นหนึ่ง โรยเกลือ เอาไว้ทางฝาติบข้าวก่อนค่ะ กระทะปาเอาใส่ผักพาย เทผักพายออก แล้วก็เอาเหล็กปิ้ง ไปปิ้งข้าวจี่ เปรี้ยว กินกับปลาเล็กปลาน้อย มีคนบอกว่ากินปลาเล็กปลาน้อยมันมีแคลเซียมนะ ดีกว่าปลาใหญ่ ยังเหนียวเลยค่ะ ยืนกับไฟมันก็อุ่นเนาะ แป๊บนึงค่ะ ไปกับข้าวจี่ เครื่องครัวนอกบ้านมาค่ะ อาหารเช้า ตำมะม่วง คนต่างแดน ปลาแดกตอน กุ้ง กุ้งเด้ง เท่านี้นะคะ เดี๋ยวปากินต่อกัน กินให้จบก่อน กินข้าวหมดบ้านนี้พอ ที่เหลือก็จะเอาไว้กินรอบบ่ายๆ อันนี้เอาไว้โขลกเป็นเมนูต่อไป แล้วค่อยมากินด้วยกันนะคะ จะโขลกใส่มะม่วงเปรี้ยวๆ ท่งเท่งปลา ชะลอการสุกนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้มันหนาวนะคะ ความสุกมันก็จะยืดเวลาไปอีก ความสุก <laughs> ผลไม้นะคะ มันสุกช้า ถ้าปลูกผักก็หยุดการเจริญเติบโต เพราะว่าความหนาวมันได้แดดไม่พอ เพิ่งมีแดดมื้อนี้ค่ะ เมื่อวานมีแดดนิดนึง คลิปก่อนนะคะ ปาไปสวนหิน ในคลิป ไปกินปิ้งหมูที่สวนหิน ได้บรรยากาศแบบมันสดชื่น ขอบคุณที่มานั่งกินเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ทำผัดไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวปลาต้องไปกับข้าวจี่แล้ว ข้าวจี่โรยเกลือ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กินเพื่อป้าอิมเอมนะ ป้าอิมเอมบอกว่าอยากกินตำแตงตำมะละกอนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ